ตอนนี้นะคะอยู่กันที่
อยู่ไหนคะ
อีกโซนหนึ่งที่เขาไว้หมัก
อืม หมักอะไรไม่รู้โอ่งเต็มเลยเหมือนหมักปลาร้าบ้านเราหรือเปล่า
หมักซอ คล้ายๆหมักปลาร้าบ้านเรา
เออหรือเปล่าถ่ายดิถ่ายอะสิ
แบบผักกิมจิอ๋อเขาบอกว่าหมักซอสแล้วก็หมัก
ถั่วอะไรไม่รู้
ถั่ว pepper เดี๋ยวให้ดู
อ่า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  ถ่าย พอแล้วไหม อ่าอ่าอ่า มีชะนีนอนให้อยู่
แล้วคือโซนตรงเนี้ยเอาไว้หมักอย่างเดียว
อืม
นี่เดี๋ยวให้ดูว่าหมักอะไรบ้าง
กลับกล้องก็ได้
นี่
นี่น่ากลับ
เอาไม่เห็น นี่ หมักไอ้เชี่ยมองไม่เห็น หมักซอยซอส ใช่ปะวะมองไม่เห็น
กลับกล้องก็ได้
นี่ไงอ๋อมันต้องกลับกล้อง นี่หมัก ซอยซอสถั่ว แล้วกันเนาะ soybean นี่ไงก็เป็นถั่วเหมือนกันอ๋อมันเป็นอารมณ์ที่หมักถั่วอย่างเงี้ยเหรอ red pepper
พริกอะไร
น่าจะประมาณนั้นนะคะ
ค่ะ
ไม่เดินแล้วนะคะกำลังจะกลับสวัสดีค่ะ
พูดกี่คลิปแล้ว
ไปแล้วนะคะ
ยา
อันยอง